เมื่อวานไม่ได้ตังค์เหรอ อ๋อ เราไปดูสมุดบัญชีที่ตาลุงคนนั้นหรือเปล่าที่มันบอกตั้งแต่ต้นเกม แล้วบ้านตาลุงคนนั้นอยู่ไหนวะ งุ้ย ข่อยจำบ่ได้ อีบ้านตาลุงคนนั้นอยู่ไหนอะ บ้านของเซลูน่า เอ้ยหวัดดีโดเรมอน เออใช่ฤดูใบไม้ผลิ ร้านตีเหล็ก กิ้งกองแกง <laughs> โอ้สวยกว่าประเทศไทยอีกนะครับ อ่าฮะสวยกว่าคลองอุ่งอ่างอีกนะ ยุดดูยุดเห็นป่ะคลองอุ่งอ่างเวนิสอะไร โอ้แย่ยุดนี่หมายถึงตาลุงข้างบ้านนะไม่ใช่ โทษครับ ยายเจอกันอีกแล้วนะครับแต่ผมไม่ทักหรอกผมยิงโอ้หวัดดีเด็กน้อย
こんにちは。
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดีเออใช่ลานกว้างเออเดินมานี่แหละ อยู่ไหนวะ อีบ้านตาลุงคนนั้นอยู่ไหนวะ โทษครับใครอยากดูติดตามติดชม โอ้ติดตามรับชมติดตามติดชมอะไรเหรอ ติดตามรับชมช่องพดด้วง ได้ที่ พดด้วงฮะ ก็ ใช่ติดตามพดด้วงได้ที่พดด้วงนะเผื่อใครอยากดูพับจีนะจ๊ะ ไปเลยช่องพดด้วง ที่ช่องพดด้วงขอบคุณครับ อ๋อ สวัสดีครับคุณโยธกาครับ สวัสดีโดเรมอน เอาไปเราให้หน่อไม้นาน เออถึงนายจะไม่ชอบกินหรือชอบกินก็เรื่องมึงกูไม่รู้ โอ้ยบ้านอีตาลุงคนนั้นอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ นี่ร้านอะไรเนี่ยร้านขายสัตว์อ๋อ บ้านตาลุงคนนั้นน่าจะปิดบ้านไปละคนสมัยนี้ นอนไวกันมากมากเลย มาวิตะขี้เกียจใช่ไหมก็แบบเออนอนดีกว่า อะไรอย่างงี้ ทำฟาร์มสักหน่อยแล้วกัน ถอนตัดทิ้ง เอ้ย เอ้ย ทำงานให้โดเรมอนเห็นว่าเราทำงานแต่จริงๆแล้วแบบเราง่วงเราจะไปนอนละ อ่ะโดเรมอนไปยังน่าจะไปแล้วแหละ โอเค นอนครับนอน ที่นอนแบบอ๋อโซมโซม นอน เนี่ยฮะ
おやすみ。
การที่เป็นโนบิตะ เราจะต้องนอนตั้งแต่6 โมงเย็นนะตื่นอีกที6 โมงเช้าฮะ ไม่งั้นนอนไม่เต็มที่เหนื่อย
おはよう。
วันนี้โอ้สวัสดีครับพี่
おはよ
อ้าวคุณ ซีฟี่อรุณสวัสดิ์ครับ
う。ね
ครับฉันให้ไปตก
え。
ให้ไปตกปลาเหรอครับในวันอะไรกันโนบิตะไม่มีเดินตกปลาใช่ไหมล่ะเขาหน้ามาตกปลาด้วยกันเถอะนี่ไงพี่ชอบเราเพราะว่าเราเอาของให้ใช่ไหม
だって。
พี่เอาเบ็ดตกปลามาให้เลย จะสอนเรื่องการตกปลาให้ไหมไม่สอนครับผมเก่ง
それじゃあ。
<laughs> แน่นอนผมตกปลาเป็นฮะ ฉันเตรียมตกปลาแล้วเอ้าแล้วเดินมาถึงบ้านขนาดนี้ทำไมคุณไม่เอาเบ็ดตกปลามาให้ผมคุณต้องให้ผมเดินไปเอาที่บ้านคุณอีกเหรอ
その。
โอ้ แล้วก็ปลากระทงน่ะจะอ่านว่าปลากระพงอยู่ละ <laughs> ตกได้ที่ทะเลนะครับผม
よろしく。
ไปตกปลากระทงซะนะครับแต่ตกปลาชนิดอื่นด้วยนะ
そっか。
นั่นเหรอโชคดีนะ
え？
ครับพี่ ตกปลากระทงให้ดูจะลองไปตกที่แม่น้ำดูก็เขาบอกว่าตกที่ทะเลมึงจะไปแม่น้ำทำไมโนบิตะ
おーい！
ถ้าตกปลากระทงได้จะเอาไปให้ดูนะครับ
ありがとう。
ขอบคุณนะ โอเคเรา น่าจะต้องไปเอาเบ็ดตกปลา กระจอกว่าทำฟาร์มปลูกแค่5 อันคือคนอื่นเขาปลูกเป็นหมื่นเปล่า โอ้สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมบ้าเลยเหรอ วันนี้เราอยู่กันในเกม โดเรมอน อะไรวะ Story of Season ครับ เป็นเกม Story แบบ คล้ายๆ Harvest Moon แต่ว่าเราก็ต้องทำการปลูกพงปลูกผักไปด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าเนื้อเรื่องก็แบบ ถ้าใครมาอยู่เมืองนี้แล้วก็เด็กๆต้องช่วยทุกคนทำงาน ถ้าไม่ทำงานเขาจะจับส่งกลับไปที่เดิมเป็นกูกูไม่ทำแล้วกูอยากกลับบ้าน โนบิตะตกหน้าผาไม่ได้นะเพราะโนบิตะฉลาดพอที่จะไม่ตกหน้าผานะจ๊ะ เฮ้ยวันนี้ไม่ drop ว่ะ ไปเบิกเงินที่ใครได้เนี่ย ที่ ตาลุงคนนั้นเบิกได้ไหมตาลุงเทศมนตรีอ่ะคนจะให้ผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอ๋อ แมปเฉยๆไปทางแม่น้ำจ๋อมแจ๋ม สวัสดีครับหน่อไม้ขอบคุณครับขอบคุณที่ให้หน่อไม้ครับ ไม่ใช่ว่าหาของป่าขายแล้วไม่ได้ขายไม่ได้นะแบบ ใครๆก็ไปหาได้ฉันไม่ซื้อของนายหรอกโนบิตะ โอ้ยเหนื่อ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 ย เหนื่อยทางไปทะเลสาบป๋อมแปมแล้วจะไปหาพี่สาวคนนั้น เพื่อจะไปเป็ดตกปลามา เดี๋ยวทางไปชายหาดทางนี้ เก็บเก็บเก็บอู้วันนี้มีหอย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 สีชมพู หอยพิงค์คือ แต่ว่า พี่สาวครับผมมาหาแล้วครับพี่ต้องให้ได้เบ็ดตามที่ผมขอนะครับ พี่ต้องให้เบ็ดตามที่ผมขอสิ พี่ครับผมมาเอาเบ็ดครับ พูดคุย ฉันให้เธอจ้ะ กระเป๋าเต็มแล้ว ไอ้สัส กระเป๋าเต็มแล้วที่ตามไม่มาใหม่มั้ยแล้วทำไมมึงไม่เอาไปให้กูที่บ้านกูจะได้เก็บไว้ตรงนั้นเหยียดแม่ม โอ้แย่ละ แหลมซัดสาด ซัดสาดแม่น้ำซัดแรงสาด ก็เลยตั้งชื่อว่าแหลมซัดสาด สวัสดีครับพี่ผมมาเบด ตะดือ ไปครับเอ้ยมันต้องซื้อเหยื่อตกปลานี่หว่า พี่ขายของให้ผมหน่อย พี่ครับ ใช่ผมจะมาตกปลาไงพี่ ใช่พี่ผมจะมา ถ้าจะตกปลายังไงไม่มีเบ็ดไม่มีเหยื่อโอ้โน ฮานี่เหรอเฮ้ยพี่สาวมัวแต่กินข้าว อะไรกันนักกันหนาจะกินอะไร ผมจะตกปลาไงพี่ แล้วใช้เบ็ดตกปลายังไงวะ แล้วมันจะตกปลาได้ไงอะไม่มีเหยื่อ มันจะตกได้ยังไงไม่มีเหยื่อโอ้ยปลาตอดปลาตอดดึงเบ็ดดึงเบ็ด ได้ปลาหมึกไอสัตว์เมื่อกี้ปลากินใช่ไหมแต่ได้ปลาหมึก What ไม่ใช่ เย่ตกปลาครั้งแรกผมได้ปลาหมึกครับพี่น้องเก่งอะดิเก่งดิ เก่งเลยปลาหมึก82เซนน่ะปลาหมึกยักษ์ด้วยเบ็ดอันแค่นี้ โอ้โคตรก๊อต เหนื่อยว่ะตกปลาก็เหนื่อยละไปละ สวัสดีน้องสาว สวัสดีโนบิตะใช่เราไม่ให้ปลาหมึกเธอหรอก <laughs> ใช่น้องรำน้องลันทีรันไม่ใช่เหรอ ไงโนบิตะพักอยู่เหรอไม่ได้พักกูวิ่งอยู่โอ้ สวัสดีนาย นี่ก็เที่ยงแล้วนะฉันยุ่งอยู่มึงยุ่งอะไรมึงเดินเนี่ยฮะ อะไรวะแล้วตกลงบ้านอีตาลุงคนนั้นไปไหนเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเราไปซื้อเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์ดีกว่า ไปร้านอาหาร ถึงจะอร่อยแต่ฉันไม่มีตังค์ซื้อหรอกนะ ตอนนี้ยังไม่เปิด สวัสดีนะ มึงเดินสำรวจอะไรกูจะไปบ้านมึง <laughs> บ้านอยู่ไหนอ๋อแสดงว่าต้องอยู่ทางนี้หรือเปล่าเพราะเดินมาจากทางนี้ อู้จริงด้วย <gasps> ในที่สุดเราก็เจอบ้านนายก อันนี้เป็นเครื่องอะไรเนี่ยใช้ได้ไหม ใช้โทรศัพท์สมมติสามารถย้อนเวลาได้ สมุดบัญชีที่มันบอกว่าอยู่ไหนนะ อยู่นี่เหรอ ดูสารานุกรม เปิดสมุดบัญชีนี่ไง โอ้ตอนนี้เรามีเงินอยู่930 บาทครับ โอ้โห อุ้ยบ๊วยขายได้ราคาดีอยู่นะ แต่เอาให้คนไปหมดเลย บ๊วยขายได้60ปลาดาว60หน่อไม้ชิ้นละ30วัสดุหินขายละก้อนละ10บาทวัชพืช10บาท ตอนนี้หนึ่งอู้หัวหนึ่งได้ตั้ง100อ่ะ โอ้ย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 สุดจ้าบ แล้วทำไมกูต้องมาบ้านเทศมนตรีเพื่อดูสมุดบัญชีด้วยวะ แล้วร้านมันปิดอะไรวันนี้นี่พี่น้อง ผมจะมาซื้อของ ห่วยนอ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรากลับไปขายปลาหมึก โอ้โอ้ลองตกปลาที่แม่น้ำดูได้ไหม เออ ตกได้ไหม ตกไม่ได้ น่าจะต้องฝั่งนี้ปะ ตกไม่ได้ น่าจะได้แค่ที่ทะเลกับแม่น้ำฝั่งนู้นไหม ลานเขียวขจี ปลาหมึก5ดาว what the fuck เราจะขายจริงๆเหรอ เนี่ยปลาหมึก5ดาว ตอนนี้แบบร้านไก่5ดาวก็มีปลาหมึก5ดาวด้วยแล้วนะ ขอเก็บไว้แล้วกัน โอเคปลาหมึกเก็บไว้ ไม่ขายครับ อยากได้ไปตกเองนะจ๊ะ ได้เอาอะเฮ้ยเราควรจะไปซื้อไก่มาเลี้ยงปะ ไม่เอาอะไม่อยากรับผิดชอบชีวิตใคร เฮ้ยเกมมันต้องเลี้ยงไก่ ถ้าผมเลี้ยงไก่ผมจะต้องรับผิดชอบคุณไก่ดังนั้นผมยังไม่เลี้ยงไก่ผมขอทำความเข้าใจรู้จักกับเกมนี้ให้มากๆก่อนแล้วค่อยเลี้ยง ตกปลาฮะ มาดูปลาแม่น้ำกันเถอะ ถ้าตกปลาทะเลน่าจะได้ดีกว่าเปล่า หรือว่าแม่น้ำจะไม่มีปลา หนึ่ง เดี๋ยวปลาจะไปนอนกันหมดแล้วหรือเปล่า <laughs> เออถ้าตกปลามันท่าดึงยืนฉี่เลย โอ้ยมันอะไรจะตายปลา what the fuck เหนื่อยแล้วนะ โอ้ไม่ตกแล้วแม่งเอ้ยนอนดีกว่าง่วง
おやすみ。
โอ้ วันที่6ของเดือนพฤษภาคม จริงเหรอไม่อะมั่ว รดน้ำต้นไม้ครับ ตื่นมาก็ต้องทำฟาร์ม เป็นโนบิตะที่แสนดี ทำฟาร์ม เดินทางไกล เดินทางไกล ไป ไปสิไป ไปสิไปด้วยกันน่ะ เอาลืมคิดเรื่องปุ๋ยไปได้ยังไงเนี่ย ตอนนี้รู้สึกหิวข้าวมากเลย สงสัยพูดมาก พี่นี่แหละหิว เหมืองแร่เหรอ อู้
よう。
ครับมาด้วยครับ ไงโนบิตะ
あれ？
อ่ะโดเรมอนก็อยู่แบบด้วยนี่ด้วยเหรอเนี่ย
実は。
มาให้คุณสมิธกับบรัสสอนเรื่องเกี่ยวกับเหมืองน่ะ
え？
เหมืองเหรอ
うん。
อ๋อเห็นว่าพวกเขาหาหินกับนีที่นี่ได้น่ะ
でも。
แต่ว่าโนบิตะไม่มีอีเตอร์ อีเตอร์นี่นะ อีเตอร์อะไรวะ อีเตอร์คืออะไร อีเตอร์เหรอ
よし。
<laughs> มีดอีโต้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวถ้าไม่รังเกียจของฉันใช้ อะไรกัน อะไรกันบัส วางท่าเป็นผู้ชาย พี่ชายเชียวนะ
違う。
ไม่ได้วางท่าสักหน่อย จะอธิบายเรื่องเหมืองไหม ไม่เอา ผมเก่ง
ううん。
じゃあな。
งั้นเหรอ ลองนะลองนะ
またな。
ฉันจะเตรียมอีเตอร์รอนะ มารับด้วยล่ะ มึงไม่เอามาอีกแล้ว กูต้องไปหามึงอีกแหละ เสียเวลาไหม อุ้ยรวยรวยรวย เนี่ยจริงๆหาของป่าก็รวยแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปปลูกพงปลูกผักอะไรหรอก แต่เดี๋ยวเขาให้มึงดูแลฟาร์ม ไม่ปลูกผักได้ไง แม่นงแม่น้ำ แม่นงแม่น้ำ มี ผมว่าที่นี่มันจะต้องมีปลาแน่เลย กระเป๋าเต็มแล้วไม่เอาดีกว่า น้ำตกก็จะเป็นเนื้อกับหมู ย่าง แล้วทีเนี้ยพอน้ำของหมูกับเนื้อใช่ไหม มันตกลงมาเขาเลยเรียกว่าน้ำตก ตักตกลงมาดังสู่ซ่าเลย คุณยายครับ ผมเอาหน่อไม้มาให้ ยาหางม้า ผัก ผมเอาผักให้คุณยายแล้วกัน อย่าพึ่งดีกว่า เอ้า ยายไม่ชอบเหรอ นายเอาเปล่า
ありがとう。
โอ้ คุณยายไม่ชอบหญ้า เออ ชอบผัก โอเค โอเคครับ ผมขอโทษครับคุณยาย ผมไม่รู้ อุ้ย ร้านเปิดหรือยังอ่ะ ไปดูร้านไอ้นี่ก่อนดีกว่า ไม่ในร้านไก่ เข้าผิดตลอดเลย หลงทางยังพอทน แต่หลงเธอเราทนไม่ไหวจริงๆ โอเค เดี๋ยวไปแล้ว ตอนนี้กี่โมง ฮะ F A KFC เลยครับ ขอบคุณครับ น้องพีทครับ KFC ในวันของ กินโชว์ไปดิ ไม่มีบ๊วยเป็นของตัวเองอะดิ เฮ้ย กินโชว์ไปหนึ่ง สวัสดีเธอ อ่ะ โนบิตะ ใช่ อากาศดีครับ นี่ผมให้เธอ
ありがとう。
อ๋อ ไม่เป็นไร รับไปเถอะนะ ผมรวย ไม่ได้ พี่ต้องขายให้ผมก่อน ผมรอพี่เปิดร้านมาตั้งวันหนึ่งเต็มๆน่ะ เอ้ย ซื้อของหน่อยครับ เอ้ย ยังเปิดร้านกันจริงปะเนี่ย โอ้ คอแห้งแล้วพูดเยอะ พูดมาก พูดไม่พัก พูดซ้ำซาก <coughs> ผมจะซื้อของ <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะได้ซื้อหรอ นอนกลางวันรอแล้วกันอะ โอเค เย่ พลังกายเต็มเปี่ยม อ๋อ เมื่อไหร่กูจะได้ซื้อของ จะซื้อของคุณน้า นะครับ งั้นเราไปร้านตีเลยก่อนแล้วกัน เอาใจยากจริงๆคนเมืองเนี้ย
うん。そしたら。
ใช่ครับ ถ้างั้นก็ต้องมาเป็นลูกค้าประจำของร้านเรานะสิ
なんで？
เฮ้อ งั้นเหรอฮะ
そうだ。
ก็ใช่นะสิ เจ้ากระบวนรถน้ำที่ใช้อยู่ตอนนี้นะ ฉันทำให้กลายเป็นของที่ใช้งานง่ายขึ้นได้นะ โอ้ ถึงจะเป็นของที่ใช้ง่ายแต่แรกอยู่แล้ว แต่ก็ยิ่งใช้งานได้ง่ายขึ้นไปอีก
うん。
เสริมความแข็งแกร่งขึ้นไปอีกเยอะเลย <laughs> แน่นอนว่าต้องเอาวัตถุดิบค่าจ้างมาให้ด้วยนะ แต่ว่าวัตถุดิบไม่ครบที่ร้านเราก็มีขายนะ มาได้ทุกเมื่อเลยนะ
よろしくな。
จากนี้ก็ฝากตัวด้วยนะ คุณลูกค้าประจำ เอาเป็นไง เป็นไง โคตรเฟี้ยว อะไรผมจะมาเอาอีเตอร์ ไม่เอา จะเอาอีเตอร์ไง ที่คุณพี่บอกให้มา ที่คุณพี่บอกให้มาเอาไง โอ้ แย่ละ คนนี้แหละ คนลืมง่าย พูดอะไรไม่รู้จักจำ พูดอะไรก็ทำไม่ได้ด้วยครับ ไม่ใช่พูดเรื่อยๆ ไม่ใช่พูดเรื่อยๆ แล้วทำไม่ได้นะ 7 ปีแล้วยังไม่ยอมทำอะไรเลย พูดได้แต่พูด ว่าขวานเมื่อกี้ดิ ใช่ อยู่มา7 ปีแล้วไม่ยอมทำอะไรสักที โอ้ยโอ้ยผม เอ้ย เข้าบ้าน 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 ผมมาเอา ทำไมไม่เข้าบ้าน ได้แล้วครับพี่น้อง วันนี้เราก็กลับไปที่ร้านขายเมล็ดนะ ถ้าไม่ขายอีกนะ
いらっしゃい。こんにちは。
สักทีเถอะ สักที ขายของสักที
ねえ。何？
ใช่ จะมาซื้อตั้งหลายครั้งแล้วแต่เธอไม่ยอม
そうそう。
จะว่าไปโนบิตะคุงก็มีเคียวใช่ไหมจ๊ะ
なんで？
มีครับ ทำไมหรอ
実は。
ที่จริงแล้วของที่ร้านขายของชำก็จะมีข้าวสาลีหญ้าเลี้ยงสัตว์แล้วก็ที่ต้องใช้เคียวเกี่ยวน่ะ
へえ。
งั้นเหรอครับ
そうね。
ถ้ามีอยู่แล้วก็สบายใจจ้ะ
ありがとう。
ขอบคุณนะครับที่บอกคุณเอตี้ ไม่เป็นไรจ้ะ <laughs> มาเที่ยวได้เสมอนะ กูมาซื้อของ กูมาเที่ยวหลายรอบแล้วพี่น้องไม่ยอมขายเนี่ย ซื้อได้ยัง ซื้อได้นะ ซื้อนะ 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 ให้ซื้อนะ
いらっしゃい。
ใช่ครับ ผมมาซื้อของครับพี่ ในที่สุดกูก็ได้ซื้อของ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณครับ คนหล่อต้องใช้ของดีๆที่มีประโยชน์มีคุณค่าทางโภชนาการอยู่แล้วครับ เราอะถ้าไม่มีปุ๋ยใช่ไหม แล้วเราจะได้พืชพันธุ์ชั้นดีได้ยังไงครับ คุณคิดหน่อยครับ คุณชาวบ้าน ถ้าเราไม่ใช้ปุ๋ยชั้นดีเราจะมีผักดีๆกินเหรอครับ เมืองนี้ไปเข้าร่วม ผมไม่ยอมเข้าร่วม ครับ ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวจะซวยเอา อุ๊ยวันนี้ยังไม่ได้เอาขนมไปให้ชิซุกะจังเลย ลืมไปแล้ว อ๋อกระเป๋าเต็มซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้เมล็ดเดียว โอเคไม่เป็นไรครับทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพราะว่า ง่วงฮะ ง่วง <laughs>